สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นนะครับ ผมก็ได้มาบอกข้อดีของเตา F5E นะครับ ก็คือว่าเมื่อวานนะครับ ผมได้เตรียมสิเผาถ่านนะครับ เตรียมถ่านเตรียมหยังไว้นะครับ แล้วผมก็เอาไม้ใส่เตาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนเช้านี่พร้อมเผานะครับ แต่ว่าผมตื่นเช้านะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ล้างหน้าล้างตานะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเตรียมถ่านเตรียมหยังเสร็จแล้วนะครับ เศษถ่านนะครับเรามาจุดไว้ก่อนก็ได้นะครับ สายไฟพัดลมอิหยังเราก็บ่ทันได้เดินนะครับ ว่าเราสิล้างหน้าล้างตากินข้าวเช้ากินหยังไฟมันก็ลุกแดงดีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเราก็บ่ต้องได้มาเบิ่งนะครับเราเพียงจุดถ่านไว้ซื่อๆนะครับ เป็นข้อดีก็เลยมาบอก FC นะครับว่าเตาอันนี้มันเตรียมงานได้ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิจุดให้เบิ่งไว้ครับครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงแล้วนะครับ 7:30 นะครับ ผมมาเบิ่งเตานะครับ ที่ว่าผมจุดไว้ตั้งแต่ 6:30 นะครับ อันนี้เวลาก็ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับ เตาก็สิลุกแบบนี้นะครับ แดงขึ้นนะครับก็บ่ได้เสียเวลานะครับสำหรับเตาที่ว่าผมแนะนำให้เฮ็ดนะครับ เตา F5E นะครับ นี่วิธีการนะครับ มันก็สิได้เร็วขึ้นนะครับ ที่ว่าผมลุกแต่เช้ามาจุดไว้นะครับถ่านนะครับ ตอนนี้เราก็เอาพัดลมใส่ได้เลยนะครับ พัดลมเป่านะครับ เบิ่งไฟมันแห้งนะครับ เห็นบ่ครับ ครับเห็นบ่ไฟมันก็สิลุกแห้งขึ้นจังซี่ครับ เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ว่าที่ผมบอกนะครับ เวลาเราจุดโดยเศษถ่านนี่มันใส่เวลาเติบหนึ่งคือกันนะครับเราก็ใส่วิธีการแบบนี้นะครับเนี่ยมาจุดไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็พอเราเฮ็ดหยังเสร็จเราอาบน้ำอาบท่านี่ผมก็อาบน้ำอาบท่าหยังแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หาข้าวหาน้ำกินแล้วนะครับ แล้วก็เอามาพร้อมเผาได้เลยนะครับมื้อนี้กินข้าวตั้งแต่เช้านี่แหละครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราก็เอาพัดลมใส่ถ่ายเลยนะครับ มันก็สิแห้งขึ้นนะครับ เห็นบ่ครับ พร้อมเผาได้เลยนะครับแล้วก็เอาฟืนน้อยใส่มันก็สิลุกครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะครับอาจสิมีประโยชน์นะครับสำหรับการใส่เตาชนิดนี้ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ เป็น เรื่องเล่าเทคนิคต่างๆนะครับที่สอดแทรกเข้าไปผมก็สิให้ความรู้เกี่ยวกับเตาอันนี้ให้ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยึดถือเตานี้ใส่นะครับแล้วก็ประยุกต์ใส่ไปเรื่อยๆนะครับลองเอานั่นเอานี่ใส่เบิ้งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ